สวัสดีครับผมเพิ่งขาแดนซ์ spd อยู่ในเกม Free Fire ครับมา เล่น Free Fire กันหน่อย หาเกมนี้ไม่ได้เหมือนกันครับ จากที่เกมนี้ยังกุ้ง ก็ถ่ายกล้องก็ดับ นะครับ โอเค คราวนี้มาเล่นเกมนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้มยำกุ้งไว้ทำ part หลัง ผมต้องหาที่แบบมันไม่มีลมเป่าก่อนแป๊บนึง หามาตรงนี้พอครับผม โอเค งั้นไปเล่นเลยดีกว่านะ Let's go แรงโกครับแรงโกสี่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูแรงจะแรงอะไรกันแน่จะแรง ม่วงหรือเปล่านะ บางคนเขาเรียกแรงอื่นบางที่เรียกแรงม่วงนะครับ แต่ที่พี่อ่ะเรียกแรงม่วง บางคนเล่นแรงอื่นก็ได้ครับแรงอะไรก็ได้ครับ ผมพี่แรงม่วงนะฮะ <laughs> แรงสีม่วงง่าย เมื่อวานนี้ครับพี่เล่นอยู่ดีๆชนะเฉย เดินมาหาพี่ให้พี่ยิงเฉยฮะ <laughs> เออว่ะพี่ก็ฮาว่ะถ้าไข่ดึงจะเดินมาหาพี่แล้วยิง ก็แปลกแล้วจะเปลี่ยนปืนสักหน่อยปืนไม่ทันไม่เป็นไร ปืนนี้เทพอยู่แล้ว เล่นตัวลิงหมอคงฮะ กระบอกยืดออก ลุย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 ยิง ไปดูพี่ยิงคนอื่นนะเรื่อยๆรถนะ เฮ้ยรถกำลังมีหกเนี่ยเป็นไง อืออือนี่เออสิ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  เล่นเลือดรถเอาเยอะดิ เอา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  ยิง ยิงทั้งแบบเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
สู้อย่างมีสไตล์ มีสไตล์ครับผม ไป ตอนนี้ครับ Free Fire ตอนเนี้ยแต่ว่าคนเลิกเล่น Roblox กันแล้วนะ ที่เห็นกันนะฮะหลายคน Free Fire ก็เลิกเล่น Roblox เลิกเล่นเพราะว่า บางคนนะครับขี้เกียจเล่นนะฮะ พี่ก็ต้องขี้เกียจเล่นแต่ว่าก็ไม่ได้แตะเลยครับช่วงที่พี่เล่นเกมอะไรใหม่ๆฮะ
เขามาทำไมโยมผู้ชายก็มาขอคืนดีหรือเปล่า อ๋อ โยมนะโยมที่วันนี้ที่แม่แม่ชีบันทึกภาพเนี่ยแม่ชีขออนุญาตนะคะเพราะว่าคุณน่ะมีกรรม เหมือนเราเหมือนเราเราไม่สามารถมาหาแม่ชีได้เขาดูเพศของโยมแล้วก็ไปแก้ไขชีวิตก็ดีขึ้นโยมได้บุญนะ แม่ชีไม่ได้เอาโยมไปประจานหรือว่าทำให้โยมเสียหายหรืออับอายของโยมเนี่ยตั้งแต่เป็นสาวมาแม่โยมไม่พอที่โยมมีครอบครัว แล้วก็ขัดขวางโยมทุกวิถีทางว่าไม่ให้มีครอบครัว แต่โยมก็จริงใจที่จะมีพอมีแล้วพอมาอยู่ด้วยกันมันก็ล้มเหลว
พอเริ่มที่จะมีทุกอย่างก็ จะมีผู้หญิงเข้ามาด้วยจะมีเรื่องเลยว่าต้องให้เขาข้ามไป ก็เหมือนว่าพอสร้างแล้วตั้งตัวมาได้ก็จะล้มละลาย ทุกคนที่อยู่ใกล้ก็ จะพาเขาไปหมด
เริ่มต้นใหม่เลย
เรียบร้อยครับ เก็บหนึ่งครับผม
จะให้ค่าน้ำนมแม่ไม่ได้ค่าน้ำนมโยม แม่ไม่เอาค่าน้ำนม คืออยู่กันแบบให้ตลอดรอดฝั่งโดยที่แม่ไม่รู้เลยว่าค่าน้ำนมของแม่เนี่ยมันส่งผลมาที่ชีวิตเรา โยมผู้ชายเจ้าชู้มีคนอื่นได้เราก็มีคนอื่นได้ต่างคนต่างทำก็เลยเจ๊ง
แตกหนึ่งครับผมเรียบร้อย
พระเจ้าสอนว่ามนุษย์นะสมบัติของมนุษย์มีห้าอย่าง
ไปต่อไปต่อ
หนึ่งนะคะไม่ไม่
เก็บยาด้วยครับ
มีแค่สามข้อเท่านั้นที่ท่านสอนนะ
พี่ไม่ใช่แล้ว
หนึ่งนะคะเว้นจากความชั่วทั้งปวงสอง
วางล่อศัตรูไว้ว่าเรามีศัตรูอยู่แถวนี้นะฮะ
สอนไม่ต้อง สาม ใจใส แล้วย่อลงมานะคะย่อลงมาอยู่ในไตรสิกขาศีลสมาธิและปัญญา
พี่แนะนำให้น้องอยู่ในวงเข้าไปนะครับ
ศีลศีลห้า
ถ้าน้องอยู่ในวงนะฮะ
ข้อหนึ่งมีโรค
จะโดนอย่างที่พี่
มีโรคเป็น
เคยตาย <laughs> คือวงบีบเข้ามาหนึ่งนะ
แท้
แต่เราต้องดูสำรวจซ้ายขวาให้ดีนะครับว่า มีคนยืนอยู่แถวนี้ไหมนะครับ
เรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บ
ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ
ข้อที่สอง
โอเค
ช่างวัดตวงทำอะไรก็แล้วแต่
ไม่มีนะ โอเค ไม่มี ไม่มีโอเคเช็คครับ
เหนื่อยตลอดเดินหาแต่ที่พักไม่มีที่พักจะนอนเพราะมีสิ่งก็
เคลียร์ เคลียร์
ท่านบอกว่าไว้ที่เขา
เคลียร์
อย่างไม่ชีเนี่ยคืนนี้นอนที่วัดพิชัยญาติอีกคืนนึงไปนอนเขาใหญ่
กินเห็ด เรียบร้อยครับ ไปต่อ ไปต่อ
เลยนะเขาปูโบยเยอะ
วิ่งแล้วกัน กระทะ ไปทำกับข้าวดีกว่านะฮะ ไม่ใช่ละ
ลง
โคตรติดตลกเลยพี่
แล้วเข้ามาแล้วเราจะหมดกรรมไม่ใช่นะ เราฟังไม่ดีว่าเขา
ใครอยากกินผักบุ้งไฟแรงไหมเจอกระทะมาแล้ว
ทาน
ไม่ใช่
พระอรหันต์ยังต้องใช้กรรมเลย แล้วอย่างอย่างแม่ชีเนี่ย บอกเลยว่าใครมาปรึกษาแม่ชีแม่ชี เป็นฆราวาสแม่ชีก็เป็นคนช่างพูดอยู่แล้ว เพื่อนเยอะค่ะตอนเป็นฆราวาสใครมาปรึกษาเลิกไปเลยเธอผัวยังไงเดี๋ยวก็หาไม่ได้ พอถึงเวลาเรามั่งเนี่ยเราเลิกไม่ได้เพราะว่ากรรมที่เราไปยุแยงให้เขาแตกแยก แม่โยมก็บอกว่าเลิกกันเลยไอ้เนี่ยมันเจ้าชู้ ใช่ไหม แต่นี้พอจะเรา
โอ้โหโดน แม่งคนจริงครับท่านผู้ชม เริ่มใหม่เริ่มใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราใส่แท้ง อ่าฮะฆ่าคนเดียวก็ยังเพิ่มแรงนะครับ ดูดิ ก็ นะครับ ก็ไม่ได้เล่นเกมนานเลย จำจำวิธีเล่นได้มั้งแต่บางทีก็จำไม่ได้มั้งนะ ไม่เป็นไร เอ้าได้เปิดกล่องแล้วนะครับน้องๆ โอ้ยได้ชุดตั้งสิบสี่วันเนี่ย เย้ เดี๋ยวได้ตัวผู้หญิงนานมากอะโอเคได้ตัวผู้หญิงเลยอ่าได้ชุดนะฮะ สิบสี่วันเลย เราเป็นตัวผู้หญิงแล้วเราเปลี่ยนตัวสักนิดหนึ่งครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ด้วย ไม่ใส่เลยอ่า ผมก็ต้องเปลี่ยนนี่ เปลี่ยนชุดนี่ต้องเข้ากับนี้เลยมากางเกงก็ต้องเปลี่ยน นี่กางเกงไม่มีให้เปลี่ยนเนาะอ่ะใส่ชุดเลยโอเค ใส่ได้ ชุดนี้ละ โอ้โหเปลี่ยนหน่อย เป็นพี่จิ้งจอกของเรา อ้อเท่ซะเลยครับสวยด้วยเยี่ยม นั้น ขอเป็นปืนสักนิดนึงนะ เมื่อกี้เห็นว่าได้ปืนใหม่นะครับนี่นี่ต้องปืนนี้เลย skin โอเคด้วยนะฮะ ถือเลย ปืนนี้เราต้องการ ไป ขาวอนด้วย ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยฮะ รีบไปเล่นกันนะครับปืนนี้มียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แจกนะฮะเขามีแจกยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ คนเล่น Free Fire เริ่มน้อยลง ก็พี่เลยหยิบเกม Free Fire นี้มาเล่นนะครับ แล้วพี่ก็เลิกเล่นเกมนี้เป็นปริยายไปเลยนะครับผมพี่จะเลิกเล่นเกมนี้ไปเลยนะ จะไม่เห็นพี่เล่นเกม Free Fire ตลอดไปครับพี่จะเล่นเกมอื่นแล้วนะครับผม อ่ะพี่สัญญาเลยว่าพี่จะเลิกเล่นเกม Free Fire แต่พี่จะเก็บเกม Free Fire ไว้แต่ว่า จะมากลับเล่นตอนไหนยังไม่รู้เล่นแค่แก้เครียดเฉยๆนะฮะอันนี้ก็ลงให้น้องๆดูกันก่อนนะ อ่าพี่สัญญาพี่จะไม่เล่นเกม Free Fire เลยพี่จะเล่นเกมอื่นแน่ๆแน่นอนครับแน่นอนพี่สัญญาเลยนะฮะ ใช่พี่เนี่ย น้องสังเกตไหมว่าพี่มีเป็นหน้าอยู่ที่ไหล่อ่านี่ล่ะ เนี่ยคนจีนนะฮะคนจีนคนจีน คนจีนคนจีน จะฟังพี่เป็นผู้ภาษาเกาหลีปลอมไหม ผมคือเกาหลีปลอม เราต้องสู้ให้ได้ เพราะผมเป็นเกาหลีปลอมไม่ใช่เกาหลีจริง <laughs> เนี่ยเกาหลีปลอมพี่จะเป็นอย่างนี้ เกาหลีปลอมสู้เว้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
สู้อย่างมีสไตล์ เขาบอกว่าใครลงที่เดียวพี่อ่ะ สวย <laughs> ก็คือโดนพี่ยิงก่อน ไปเก็บปืนได้ครับ หมุนหมุนเล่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 นเต็มตัวครับ โอ้โหข้ามต้นไม้ อีลงไม่ตายด้วยนี่ล่ะ เดินไปรถเอาสิ เอาสิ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  ปืน อ๋อยิงใครไม่เล่นยิงกับผมนะฮะ แต่ดูเล่นกับใครอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว โอ้โห แม่งคนจริงแม่งยิงกับผม อ้าวแต่แรงไม่ลดครับบอกแล้วแรงพี่ไม่ลด ไปต่อ เล่นยาวไหม อ่ะแค่สาม part นี้ฮะ นี่รอบที่สามแล้วหน้าสามรอบ นะ นี่รอบสุดท้ายแล้วนะ แล้วพี่จะเริ่มเล่นเกมนี้เป็นปริยายนะครับ บอกเลย เล่นแค่วันนี้ <laughs> วันเดียวนะ ใครอยากดูพี่เล่นเกมยังคงเดอะเกม part สุดท้าย ทีมใต้คอมเมนต์ด้วยฮะ จะได้ ทำพรุ่งนี้ให้ อยากใครอยากเห็นพี่ทำอาหาร ก็พิมพ์มาเลยครับ ใต้คอมเมนต์ โอ้โห ขอ ขอ เออ ได้ตังค์ตั้งห้าสิบบาท ขอบคุณครับ <laughs> เก็บสามอันเลยรวดสองอันรวดเลย
สู้อย่างมีสไตล์
เออ นี่นี่แบบไม่ใช่งกนะ อยากได้จริงๆ กูจองจริงกูคนแท้ โอ้โห เก็บของอยู่ดีๆยิงกูเฉยเลย กดลงตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะสิบเปอร์เซ็นต์นะน้อง สักครู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวจะจะหมด เล่นจะจะเล่นเนาะ โอเคสิบแปดจะนะโอเคชาร์จละ เดี๋ยวพี่เสียพัดลมหน่อยให้ ขอโทษนะ โอ้โห โดนยิง โอเค เล่นแค่นี้แล้วกัน โอเคครับ หนังพี่ไม่ลด ไม่เป็นไร โอเค ถึงจะเล่นได้ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ยังดีครับผม โอเค รับผลกันฮะ รับไกด์สองใบ มา เรามาสุ่มกันหน่อยครับ เอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สุ่ม ชึบ โอ้โห ได้กองไฟ เหลืออีกหนึ่ง ชึบ ชึบ ได้กันเลย โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ฮะ กดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ